โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ผมภูมิแล้ววันนี้ผมก็จะไปเล่นเกม Minecraft รีวิว Add-on อย่างเช่นเคยนะครับผมซึ่ง Add-on ในวันนี้ที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือ Add-on ไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผมซึ่ง Add-on นี้จะมีลูกเล่นอะไรบ้างก็ไปชมคลิปกันได้เลยโอเคหลังจากที่เราลง Add-on เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีของเข้ามาตามนี้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพวกอ่าอุปกรณ์แบบว่า ยังไงนะแบบแปลง ดี เอ็น เอ ประมาณนั้นแหละนะครับผมก็ เป็น Add-on ไดโนเสาร์นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมา บอกวิธีการใช้งานแต่ละเครื่องกันนะครับว่าแต่ละเครื่องเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยมาอยู่ที่เครื่องนี้นะครับผมเป็นเครื่องอ่าแบบสกัด ดี เอ็น เอ นะครับผม ดี เอ็น เอ ไดโนเสาร์นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการสกัดก็ ใช้ของตามนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นฟอสซิลนะครับผมซึ่งฟอสซิลพวกเนี้ยหาได้จากการขุดนะครับขุดบล็อกนี้เลยนะครับซึ่งบล็อกเนี่ยมันน่าจะอยู่ตามถ้ำทั่วไปเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมตามหาถ้ำสักถ้ำหนึ่งให้ดูเฮ้ยใต้น้ำมีปะวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ใต้น้ำมีหรือเปล่าอ่านี่ไงใต้น้ำก็มีนะครับผมเนี่ยทั่วไปอ่าตรงนี้ก็มีนะครับผมมีมีแบบทั่วไปเลยนะครับก็เป็นฟอสซิลอ่ะนะครับผมก็เราก็ต้องใช้ pickaxe อะไรก็ได้ไปขุดมันนะครับแล้วเราก็จะได้ฟอสซิลแต่ละชนิดมานะมันก็จะสุ่มๆไปนะครับผมเนี่ยแล้วก็สามอันเนี่ยเป็นฟอสซิลที่เหมือนจะแบบหายากมากๆเลยนะครับก็เป็นฟอสซิลที่ไม่ใช่แบบของไดโนเสาร์นะครับผมเป็นของพืชนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวอ่าไดโนเสาร์ก่อนละกันนะครับแล้วก็ไปพืชมา ก็อย่างแรกเลยถ้าเราได้ฟอสซิลมาแล้วนะครับผมผมเลือกมาสักอันหนึ่งแล้วกันก็ได้ฟอสซิลมาปุ๊บเราก็ต้องเอามาใส่เครื่องนี้เลยนะครับผมเครื่องนี้ซึ่งเราก็ต้องเอา item ปุ๊บ ไปวางไว้แบบนี้เราก็จะได้ ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์ตัวนั้นๆมานะครับผมซึ่งฟอสซิลแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะผมก็จะเป็นฟอสซิลไดโนเสาร์แต่ละตัวนั่นแหละนะครับถ้าเราเอาตัวนี้มาใส่เราก็จะได้ ดี เอ็น เอ ของตัวนี้เลยนะครับอ่ะผมก็ craft มาเลยทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคแล้วก็เครื่องนี้นะครับผมเครื่องนี้ก็จะเป็นการแปลง ดี เอ็น เอ นั่นเองนะครับผมเป็นไดโนเสาร์ตัวอ่อนนะครับก็วิธีการใช้งานเราก็แค่เอา ดี เอ็น เอ ของตัว วิธีการใช้งานของเครื่องนี้นะครับผมลิ้นพันนะเมื่อกี้ก็เราก็ต้องเอา ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์ตัวนั้นๆนะครับก็ไปใส่วางไว้แบบนี้เลยปั๊บนี่พอเราวางไว้แบบนี้เหมือนเป็นเหมือนการ craft อะนะครับผมเหมือน craft เลยเหมือน craft ของนั่นแหละนะครับแล้วก็จะได้ไดโนเสาร์อันนี้มาตัวอ่อนนะครับผมนี่เอามาเลยหลังจากที่เราได้ตัวอ่อนอันนี้มานะครับแล้วก็จะเข้าไปเครื่องนี้เลยนะครับผมนี่กดเข้าไปนะครับแล้วก็ ยังทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ผมวางเข้าไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องใช้ item นี้เลยเป็นไข่นะครับผมไข่ไข่รูปร่างอาจจะแปลกๆนะเพราะว่าเขาอะทำโมเดลไข่เนี่ยอ่าเป็นไข่ของไก่ในเกม Minecraft เลยนะครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวผมลองปาให้ดูเห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นไข่ของไก่เลยนะครับซึ่งวิธีการเก็บก็ไปเก็บอ่าไปเลี้ยงไก่ซะแล้วก็ไปเก็บนะครับแค่นั้นเลยง่ายๆนะครับโอเคเราก็แค่เอาตัวอ่อนกับไข่เข้ามาครับแบบนี้เราก็จะได้ ไข่ไดโนเสาร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะนี่คือไข่ไดโนเสาร์นั่นเองนะครับเราก็ต้องไปวางตัวไหนก็ได้อะคือวางตัวไหนก็ได้เลยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมผมวางตรงนี้ปุ๊บผมก็ต้องรอให้ไดโนเสาร์เกิดนะครับผมคือรอให้มันฟักไข่ออกมานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองไปทำอ่าตัวอื่นบ้างนะครับอ่ะลองตัวสักตัวหนึ่งตัวอ่ะตัวตัวไหนดีวะ อ่าตัวไหนที่มันแบบ ชื่อยาวๆอ่ะอันนี้ละกันนะครับโอเควิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยนี่เอาอันนี้ไปใส่นะครับ ดี เอ็น เอ ออกมาพอได้ ดี เอ็น เอ ออกมาปุ๊บเราก็ไปแปลงนะครับ ปั๊บแบบนี้โอเคเราก็จะได้ตัวอ่อนมาหลังจากที่เราตัวตัวอ่อนมาปุ๊บเราก็ต้องเข้าเครื่องนี้ครับปุ๊บ เข้ามาแล้วก็เอาไข่ไปวางปั๊บแบบนี้เราก็จะได้ไข่ไดโนเสาร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเอามาฟักนั่นเองวางไว้วางไว้เลยตรงไหนก็ได้นะครับผมโอเคก็ หมดแล้วสำหรับไดโนเสาร์ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนของอ่านี่ละกันเป็นพืชนะครับผมเป็นพืชนะไม่ใช่ไดโนเสาร์นะโอเคก็เหมือนเดิมแล้วเหมือนไดโนเสาร์เมื่อกี้เลยเราเอานี้มามาแปลงปั๊บเราก็จะได้อ่า ดี เอ็น เอ ของพืชแต่ละชนิดมานะครับผมเป็นพืชอ่าอะไรสักอย่างนี่แหละไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคผมก็ เอาไปคราฟทั้งหมดแล้วกันนะครับจริงๆมันไม่ได้มีแค่สามอันนะมันก็มีอีกเยอะเลยนะมีมีมีประมาณห้าชนิดนะครับผมโอเค แล้วจากนั้นเราก็ไปเข้าเครื่องนี้เหมือนเดิมครับผมหรือเปล่าวะอ่าเออไม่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 ต้องเข้าเครื่องนี้ดิเออเนี่ยเอานี้มาวางหรือเปล่าอ่าใช่จริงด้วยนะครับผมโอเคคือไดโนเสาร์เนี่ย เราจะใช้เครื่องนี้เสร็จเราก็จะมาใช้เครื่องนี้ใช่ไหมอ่าแต่พืชเนี่ยเราใช้เครื่องนี้เสร็จเราก็ต้องมาใช้เครื่องนี้นะครับผมโอเคก็ ใช้พืชครับตามนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะได้พืชมานะครับอ่าแล้วเราก็สามารถเอาไปปลูกได้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอค้าไปหมดโอเคได้มาสามชนิดนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะจริงๆมันมีห้าชนิดนะครับผมโอเคเฮ้ยฟักแล้วเฮ้ยน่ารักตัวไดโนเสาร์น่ารักนะครับผมอ่ะโอเคพอได้พืชมานะครับก็วางได้เลยวางตัวไหนก็ได้นะครับผมเนี่ยวางสามารถวางได้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ โอเคหลังจากเออหลังจากที่เราวางผมก็เดี๋ยวผมลอง game mode เป็น survival นะครับผมจะลองทุบดู พอทุบปุ๊บมันก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมโอเคไม่มีอะไรเปลี่ยนนะอ่ามีอีกปะ เหมือนจะหมดแล้วนะ ไม่ก็รอให้พืชตัวเต็มวัยก่อนนะครับผมโอเคก็อาจจะเราต้องรอให้พืชตัวเต็มวัยแล้วเราก็ต้องมาขุดเราจะได้อ่าวัตถุดิบอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมตามนั้นเฮ้ยมาแล้ว ไดโนเสาร์เกิดแล้วครับผมโอเคไดโนเสาร์พอไดโนเสาร์เกิดปุ๊บถ้าเราอยากอ่ารีบให้มันโตนะครับ เราก็เอาเนื้อให้มันนะผมเนื้อสัตว์เนื้อดิบหรือเนื้อเออมันต้องเนื้อดิบไปแหละนะครับอ่ะเอาเนื้อสัตว์ให้มันเลยนะครับโอเค อ่าผมจะลองเอาเนี่ยเห็นปะอ้าว อ้าวไม่ได้เหรอ อ้าว อ้าวมันไม่กินอ่ะเดี๋ยวนะหรือมันกินพืชวะอ่าเดี๋ยวลองให้ตัวนี้ดู ตัวนี้ก็ไม่กินอ่ะเดี๋ยวนะมันมันเป็นสัตว์กินพืชหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเอา item พืชอันนี้ให้นะครับนี่ต้องใช้ item นี้นะเดี๋ยวลองดูฮะ อ่าใช้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะทำไมใช้ไม่ได้วะ เอ เอ๊แปลกๆนะครับเดี๋ยวนะขอ อ๋อนี่ไงเออได้แล้วนี่นี่อ๋อเนื้อผมมันต้องให้เนื้อนี้เป็นรอรอเป็นอ่าเนื้อวัวนะครับผมโอ้โห โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับโตเต็มยังโตเต็มวัยยังโตเต็มวัยแล้วนะครับผมโอเคหมดแล้วปะให้พืชไม่ได้ด้วยนะครับ อ่าโอเคโตเต็มวัยเรียบร้อยพอโตเต็มวัยเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นหัวใจแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเลี้ยงยังไงมันน่าจะยังเลี้ยงไม่ได้มั้งนะครับผมนี่ไดโนเสาร์นะครับโอเคเดี๋ยวผมลองให้อีกตัวหนึ่งดูซึ่งมันไปไหนแล้ววะ ตัวเล็กชิบหายเลยไปไหนแล้ววะเนี่ย ไดโนเสาร์หายเดี๋ยวนะ หายไปไหนวะ เฮ้ย เออคือคือมันตัวเล็กอะเมื่อกี้ผมหาไม่เจอแล้วว่า อ้าว อ้าวช่างอ่าโอเคช่างมันเถอะนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราต่อนะครับผมซึ่งยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมใช้ไปแล้วสี่เครื่องใช้ไปเหลือเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้คือเป็นการแบบว่า อ่าสแกนฟอสซิลนะครับฟอสซิลไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผมซึ่งเราเลือกมาสักอันหนึ่งนะครับฟอสซิลนะเลือกฟอสซิลมาสักอันหนึ่งนะครับแล้วก็เราต้องเตรียมกระดูกมาด้วยนะครับผมซึ่งกระดูกอยู่ไหนวะกระดูกกระดูกอ่ะอยู่นี่นะครับโอเคหลังจากที่เราได้กระดูกมาแล้วเราก็กดเข้าใช้เครื่องนี้เลยนะครับวิธีการ craft ก็เอาฟอสซิลไดโนเสาร์อะไรก็ได้นะครับมาวางไว้แบบนี้เลยตรงกลางก็ได้ตรงไหนก็ได้นะแล้วก็เอากระดูกวางไว้แบบนี้ปั๊บอ่ะเราก็จะได้อ่าเป็นแบบว่า ไดโนเสาร์แบบว่าคือไงเป็นโครงกระดูก ฟอสซิลไดโนเสาร์นั่นแหละนะครับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบที่ตั้งโชว์ในพิพิธภัณฑ์นะครับผมนี่ตามนี้เลยกระดูกไดโนเสาร์นะครับผมอ่าโอเคก็เป็นอันนี้เป็นของตกแต่งนะครับมันไม่ได้มีอะไรเลยนะเป็นของตกแต่งเฉยๆนะครับสามารถสร้างพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะเนี่ยโอเคก็สำหรับเครื่องนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับผมอ่ะหมดแล้วนะสำหรับเครื่องพวกนี้โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บของทุกอย่างทั้งหมดก่อน นี่กล่องนี้เลยก็จะเป็นกล่องไข่ไดโนเสาร์ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขอออกมาทั้งหมดเลยแล้วกันโอเคซึ่งไข่ไดโนเสาร์เนี่ยจะมีอ่าเหมือนจะหลายชนิดมั้งนะครับอ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไข่พวกนี้ออกไข่ที่มันฟักออกนะครับเพราะว่าถ้าผมวางเนี่ยมันต้องรอฟักนะครับซึ่งมันมีไข่เนี่ยไข่ spawn ธรรมดาอยู่ก็ไม่ต้องรอฟักคือวางได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองวางดูนะว่ามันจะเป็นยังไงไดโนเสาร์มีกี่ชนิดประมาณสิบเอ็ดชนิดนะครับโอเคสำหรับไดโนเสาร์นี้มีสิบเอ็ดตัวนะครับโอเค มาตัวแรกปุ๊บ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งก็สามารถให้เนื้อมันได้มั้งนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ อ่า ให้เนื้อได้ปะไม่ได้อ่ะอ่ะก็ตัวนี้ก็สามารถบินได้นะครับผมนี่มีแอนิเมชันการบินด้วยนะครับอ่าโห <laughs> โหบินสนุกเลยนะเออนะครับอันนี้เหมือนจะยังไม่โตเต็มวัยไปตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะตัวต่อไปก็จะเป็นนี่เลยวู้ คอยาวเหรอ หรือตัวทำไมสีเป็นงี้วะ <laughs> สีแปลกๆนะครับผมเออแต่สีสันก็สวยดีนะเออชอบชอบนะครับโอเคตัวต่อไปครับผม ปั๊บ ตัวแค่นี้เองเหรอ อ๋อ มัน อ๋อ มันตัวเต็มไมค์คือแค่นี้นะครับผม อ่า นี่คือตัวเล็กนะครับ เฮ้ย ตัวเล็กดูน่ารักจังวะ เออ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไดโนเสาร์ชนิดอะไรนะครับ แล้วก็ไม่รู้ชื่อด้วย เฮ้ย มันตีแก่เหรอ อ่ะ เป็นแปลว่าเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับผม โอเค ประมาณนั้น โอเค ตัวต่อไป ปั๊บ อันนี้ก็ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอ้ชื่ออย่างยาวอ่ะ โอเค สัตว์กินเนื้อเหมือนกันนะ อ่า ตามนี้เลย อันนี้เหมือนจะเป็นสัตว์กินพืชหรือเปล่า น่าจะใช่นะ มันไม่โจมตีแกะเลยอ่ะ น่าจะนะ น่าจะ โอเค ไปตัวต่อไปกัน ตัวต่อไปก็ โอ้ ตัวเล็กมากเลยอ่ะ อันนี้คือตัวเต็มวัยแล้วนะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันนะครับ โอเค <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องไดโนเสาร์เท่าไหร่อะ ต่อไปก็ตัวนี้เลย อ๋อ ตัวนี้ผมเพิ่งวางไปเอกว่าไข่ไปเมื่อกี้นะครับ โอเค ตัวต่อมา ปั๊บ อ่า ตัวนี้ผมก็เหมือนจะฟักไข่เมื่อกี้มาที่ผมหามันไม่เจอ <laughs> น่าจะตัวเมื่อกี้แหละ เออ น่าจะใช่นะครับ โอเค ตัวต่อไป ตัวนี้ เฮ้ย ตัวเล็กจังอะ ตัวเล็กจังเลย เฮ้ย <laughs> เราตัวเล็กจังวะ โอเค อ่า เหลือสามอันนะ เหลือสามตัว ปั๊บ อ๋อ ตัวนี้ก็สีสันสวยดีนะ เอ้า ตีกันเฉยอะไรวะ ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์กินเนื้อสัตว์กินพืชวะเนี่ย อะไรของมันก็ไม่รู้ ผมไม่รู้เลยอะนะครับ อ่ะ อ่า นี่ก็คือตัวเล็กนะครับผม นี่ตัวไอตัวโตแล้ว โอเค แล้วก็ตัวสุดท้าย เอ้ย ยังไม่สุดท้าย อะไรวะ ทำไมมันเป็นสี Add-on นี้ไดโนเสาร์แม่งสีสันชิบหาย <laughs> เออ โอเค ตัวสุดท้ายครับผม อ่า ก็ Add-on นี้เหมือนจะยังไม่มี อ่า ไทแรนโนซอรัสปะ ไอ้ T-Rex นะครับผม เหมือนจะยังไม่มี อันนี้ไม่ T-Rex มันต้องตัวใหญ่กว่านี้ มันไม่ใช่ตัวนี้อ่ะ เออ ไม่ใช่ตัวนี้แล้วแน่ๆ <laughs> อ่า ตอนนี้ตัวอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค สำหรับ Add-on นี้ก็ไดโนเสาร์ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ Add-on นี้ เฮ้ย เดี๋ยว มันว่ายน้ำ โอ้โห ว่ายน้ำเร็วมาก เมื่อกี้ผมเห็นมันว่ายน้ำเร็วมากเลยอะ ดูดิ โหว่ายน้ำอย่างเร็วอะนะครับ เออ มันเป็นสัตว์น้ำหรือเปล่า นี่ครึ่งบกครึ่งน้ำแหละนะครับ โอเค <laughs> ปิดคลิปได้แล้ว โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิว Add-on ไดโนเสาร์นะครับผม เป็นไงบ้างชอบกันหรือเปล่า ถ้าใครชอบแล้วอยากเล่นนะครับ สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปตอนนี้ได้เลย โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปผมมาแล้วนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ see you again บ๊ายบายครับ